สวัสดีค่ะ วันนี้เรามามีสินค้าจากทางร้านมาแนะนำนะคะ เป็นพ่วงข้างรุ่นใหญ่โช้คใหม่ติดบังโคลนค่ะ ไปดูกันที่พื้นที่ใช้งานจริงเลยนะคะ พื้นที่ใช้งานจริงของพ่วงข้างรุ่นใหญ่นี้นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ ไม่รวมที่นั่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรค่ะ เหล็กที่ใช้นะคะจะเป็นเหล็กแป๊บน้ำประปาปลายเกลียวคาดเหลืองค่ะ ตัวโครงสร้างจะเป็นเหล็ก6หุ่นนะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ทางร้านใช้เหล็กแป๊บน้ำประปาปลายเกลียวเพราะว่านะคะ เหล็กที่ใช้นี้จะมีความยืดหยุ่นค่ะ เวลาดัดไม่แตกนะคะ ดัดโค้งได้สวยนะคะ ที่ร้านจะเน้นเป็นการดัดค่ะ เพื่อลดรอยต่อนะคะทำให้รอยเชื่อมน้อย พ่วงข้างจึงมีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะค่ะ การตัดเหล็กนะคะ ทางร้านก็จะใช้เครื่องที่ทันสมัยมากค่ะ เป็นเลื่อยสายพานค่ะทำให้ตัดได้จำนวนเยอะ ลดเสียงลดกลิ่นในโรงงานนะคะ การดัดก็จะเป็นดัดไฟฟ้าค่ะ ดัดโค้งได้มาตรฐานตามที่ร้านต้องการเลยค่ะ ต่างจากการดัดมือนะคะ เพราะว่าลดเวลาในการดัดทำให้ดัดเหล็กได้เร็วขึ้นค่ะ ก็มาดูกันที่ arm เลยนะคะ arm จะเป็น arm บล็อกเวฟนะคะ มีความแข็งแรงทนทานมากค่ะ ดูจากความหนาของเหล็กได้เลยนะคะ รับประกันความแข็งแรงทนทานค่ะ ตัวโช้คนะคะ ตัวนี้จะเป็นโช้คใหม่นะคะ โช้คใหม่แกะกล่องเลยค่ะ ตัวยางก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ติดบังโคลนโช้คใหม่ล้อยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,550 บาทนะคะ ไปดูกันที่เหล็กแถมแล้วก็ฝาท้ายได้เลยค่ะ ค่ะมาดูกันที่เหล็กแถมเหล็กติดตั้งนะคะ ทางร้านจะให้เป็นข้อต่อนะคะ เป็นข้องอ2ท่อนค่ะ แล้วก็แบนดิต1ท่อนนะคะ เหล็กตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นเลยนะคะ ทั้งเป็นสายพานแล้วก็โซ่ค่ะ ฝาท้ายก็เปิดปิดได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจอุปกรณ์เสริมนะคะ อุปกรณ์เสริมก็จะมีล้อให้ด้วยนะคะล้อตัวนี้จะเป็นล้อเหล็กยางใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 250 บาทนะคะ บวกจากราคาปกตินะคะ ตัวที่2นะคะก็จะเป็นล้อแม็กยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 700 บาทค่ะ ตัวที่3นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยค่ะของทางร้านก็คือล้อแม็กยางใหม่ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 065-120-9962 นะคะ ค่ะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องมนตรีพ่วงข้าง Channel ด้วยนะคะ